ก็พยายามจะแบ่งให้ดูว่าอารมณ์ของคนในกระทรวงวงในของคนในกระทรวงเนี่ยเขากำลังมี mood and tone ในเรื่องของโจทย์ท้าทายที่จะเข้ามาให้รัฐมนตรีคนใหม่ได้ทำงานเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างแบ่งเป็นสองอารมณ์เลยนะครับอารมณ์ในส่วนของนโยบายที่เป็นเรื่องการเมืองอย่างเช่นเรื่องยาบ้าห้าเม็ดเนี่ยตอนนี้ก็คือนายกรัฐมนตรีอยู่ดีก็สั่งนะครับให้ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยแก้กฎกระทรวงกลับไปเป็นหนึ่งเม็ด
ครับ ครับ อา อา
อันนี้เรียกว่าทำเพื่อที่จะเรียกคะแนนนิยมหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาเนี่ยทางรัฐมนตรีชลน่านก็โดนทัวร์ลงว่าเป็นรัฐมนตรีห้าเม็ดเปิดโอกาสให้คนเสพแต่อีกด้านหนึ่งต้องบอกว่ารัฐมนตรีชลน่านก็เคยให้สัมภาษณ์มาโดยตลอดว่าก็นี่ไงที่ห้าเม็ดเนี่ยเปิดโอกาสให้คนเสพเนี่ยเข้ามาบำบัดเปิดโอกาสคืนคนดีสู่สังคมแล้วถ้าเกิดว่ากลับไปเป็นยาบ้าหนึ่งเม็ดมันจะเกิดคำถามว่าจะมีคนล้นคุกหรือไม่เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่กลับที่เรายกระดับมีการเปลี่ยนแปลงเอาเรื่องการบำบัดเข้ามาเพื่อจะแก้ไขปัญหานักโทษล้นคุกอันนี้ต้องจับตาดูดูต่อว่าได้คะแนนเสียงจริงคนชมจริงนะครับไปดูในคอมเมนต์ในแต่ละข่าวเนี่ยก็ดีเห็นด้วยถูกต้องมาถูกทางแล้วครับแต่ว่าปัญหาในระยะยาวเนี่ยมันจะยังไงหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เพื่อที่จะ ทำในเรื่องของการสื่อสารเพราะว่าที่ผ่านมาสังคมอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะห้าเม็ดคือการเปิดโอกาสหรือเปล่าแต่ถ้าบอกว่าต่อไปเนี้ยหนึ่งเม็ดให้เห็นเลยมีการแก้จริงจังมันอาจจะลด
ครับ
กระแสสังคมลงมาได้นี่ก็คือเนี่ยคือนโยบายที่เป็นโจทย์เรื่องการเมืองกัญชาครับกัญชาก็เริ่มที่จะมีความชัดเจนมากขึ้น
ครับ
ก็มีการบอกว่าเอาละเดี๋ยวจะกลับมาเป็นขึ้นบัญชียาเสพติดประเภทห้าก็คือก่อนในยุคของคุณอนุทินจะปลดล็อกเราก็ปล่อยผีให้คนสูบกัญชากันมาหนึ่งปีนะครับแต่อย่างบอกว่าอ่านี่คือการกลับมาขึ้นบัญชีที่ห้าแล้วมันจะเป็นยาเสพติดตลอดไปเพราะมันมีอีกก๊อกหนึ่งก็คือการทำร่างพรบกัญชา
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้อาจจะเปิดช่องหรือเปล่านี่ต้องจับตาดูต่อไปนะครับเพราะว่าคนที่ยังสนับสนุนการใช้กัญชาในเชิงเศรษฐกิจนะครับก็ยังมีอยู่
อา อา ในทางการแพทย์ด้วยใช่ไหมครับ?
ในขณะที่ ทางการแพทย์ไม่มีใครปฏิเสธว่าจะไม่ให้ใช้แต่ว่าถ้าจะเอามาใช้เชิงสันทนาการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆอันเนี้ย
ครับ อืม เสรีแบบนี้คงไม่มีแล้ว
ยังมีคำถามครับเรื่องพรบอสมที่จะยกระดับเรื่องค่าตอบแทนรวมถึงเรื่องการถ่ายโอนรพสตเหล่านี้เป็นโจทย์นโยบายทางการเมือง
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้คุณวชิรวิทย์บอกว่าแถบนี้คุณสมศักดิ์ตอบคำถามได้ดี
ตอบคำถามได้ดีแล้วก็
อา
ต้องเรียกว่าท่านเป็นนักการเมืองมืออาชีพอย่างที่บอกก็คือรู้ว่า
ครับ
mood and tone แบบเนี้ยตอบแบบเนี้ยได้คะแนนเสียงได้คะแนนนิยม
ครับแล้วครับ แล้วฝั่งของโจทย์นโยบายระบบสาธารณสุขอะครับ อันนี้ถือว่าทำได้ดีไหมครับ?
อันนี้แหละคือสำคัญ
ครับ
แล้วก็ได้ไปถามหลายเรื่องเกี่ยวกับนโยบายรักษาทุกที่นะครับเพราะอย่างที่บอกว่า ในเรื่องของระบบสาธารณสุขเนี่ยมันซับซ้อนมีหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องเรื่องอะไรบ้างที่เป็นเกี่ยวกับระบบสาธารณสุขระบบสุขภาพที่สำคัญสำคัญอย่างบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่เนี่ยก็พูดกันมานานแล้วนะครับนำร่องไปแล้วสี่สิบห้าจังหวัดแต่อยากให้โฟกัสไปที่กรุงเทพมหานครว่ามันจะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องใบส่งตัวด้วยเรื่องการพัฒนาระบบแพทย์ปฐมภูมิอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าถ้าทำเรื่องรักษาทุกที่เนี่ยเอาจริงๆแล้วคนไม่อยากไปรักษาโรงพยาบาลไกลๆหรือว่าไปกระจุกตัวในโรงพยาบาลใหญ่แล้วครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาระบบแพทย์ปฐมภูมิใกล้บ้านใกล้ใจก็เลยเป็นสิ่งจำเป็นแต่ท่านจะมา
ครับ
ตอบโจทย์ตรงนี้อย่างไรเนี่ยต้องดูกันต่อไป ในขณะที่เรื่องแพทย์ขาดแคลนก็ยังแก้ไม่จบนะครับ คุณหมอที่โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยถ้าเข้าไปถามเนี่ยยังควงเวร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อเอ่ออยู่เลยนะฮะแล้วก็จะทำยังไงจะเพิ่มแพทย์หรือว่าจะดึงกระทรวงสาธารณสุขออกจากกพ.มาบริหารคนเอง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐมนตรีคนใหม่ต้องตัดสินใจต่อจากคุณหมอชลน่าน